เยเรมีย์บทที่แปดวรรคที่ 11 เขาได้รักษาแผลของประชากรของเราเพียงผิวเผิน กล่าวว่าสวัสดิภาพสวัสดิภาพเมื่อไม่มีสวัสดิภาพเสียเลย ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะกำลังจะบอกว่าในยุคของเยเรมีในยุคของปุโรหิตในยุคของผู้เผยตอนนั้นไม่มีการขับผี หรืออาจจะมีแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกแต่ในพันธสัญญาใหม่มีไม่มีฟาริสีขับผีไหม ขับผีในนามอะไร ฟาริสีขับผีในนามกราบิเอลอูริเอลซาลิเอลฟาริสีขับผีในนามทูตสวรรค์ แสดงว่ามีการขับผี แต่คริสเตียนขับผีในนาม เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกพี่น้องว่าเราไม่รู้ในพันธสัญญาเดิมมีการขับไหมแต่พระเจ้ากำลังจะบอกว่าเนี่ยแหละคือว่า เขารักษาแผลเขาดูแลศิษยาภิบาลดูแลลูกแกะแต่ว่าไม่ขับผีดูแลเพียงแค่ผิวเผิน เจอซึมเศร้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอธิษฐานเผื่ออธิษฐานเผื่อไม่ผิดแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าขุดรากถอนโคนออกมาว่าสาเหตุซึมเศร้าของเขาคืออะไร แล้วก็ให้เขาเขาค่อยๆถอยยาไม่ใช่ถอยสั่งให้เขาถอยเองค่อยๆให้เขาไปปรึกษาแพทย์เพื่อถอยยาสังเกตว่าสิ่งที่เราทำอยู่หลายๆคนไปปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์สั่งให้ถอยยาด้วยซ้ำเราไม่ได้สั่งนะเราขับผีให้เขาแล้วบอกให้เขาไปปรึกษาแพทย์แพทย์สั่งให้ถอยเพราะฉะนั้นเราไม่ควรถอยยาหรือหยุดยาเองในฐานะที่เราเป็นคนป่วยที่มหาศิษยาภิบาล เราหาหมอควบคู่ไปด้วยจนกว่าหมอจะสั่งให้เราถอย แต่ในฐานะศิษยาภิบาลโดยเฉพาะเคลื่อนด้วยไฟพระวิญญาณควรขับผีให้ลูกแกะดูว่าสาเหตุที่เขาป่วยอ่ะเป็นเพราะผีหรือเป็นเพราะรากขมขื่นเคลียร์ลงไปไขควงเอาสะเก็ดระเบิดออกมา นี่คือคริสตจักรที่รักษาเยียวยาจริงๆเพื่อให้เราได้มีสันติภาพจริงๆ